เอ้ย แต่ว่ากัน เมืองอะ
คิดซะว่ามันเหมือนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อะ อะไรใหม่ๆสังคมใหม่ๆคนใหม่ๆอาวุธก็ใหม่ๆอาวุธก็ขึ้นใหม่ครับใช่
เอ้ยสมัยรีซอร์รันใหม่ๆเลยดีกว่าที่วัดอะ สมัยเพิ่งหัดเดินที่วอตซิตี้เลยดีกว่าเด็กเพิ่งหัดเดินอะยังไม่ได้เฉิดฉาย
ฮะรีซอร์เหรอ เชดหล่อนะเนี่ย
เฮ้ย
เป็นเล่น
ว่าไปลุง
เล่นหล่อนะหล่อนะเป็นเล่นเนี่ย มีคนไปหาเจอด้วยเหรอ
หาถึงนี่ลุง ปากหวานนั่นเนี่ยเราอะ
พี่ไม่
ตรงนี้ก็รับโฟจริงคนนี้
ไข่ต้ม มีหวานใจหรือยังครับ
เอาเรื่องซะด้วย
มีแล้วครับ
ไปพี่
มีหน้ามีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
ไข่กลมมีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วครับ
มีผัวซิตี้อ่ะ
น่าชนแม่ให้ตาย ชนแม่ให้ตายตายหาตายแล้วรอดไป
พีเทสเตอร์นะคะโจ ว่า
ทั้งเดือนอาจจะตีเด็กแก๊งเนี่ย ถ้าอยู่ในเมืองนะ ตีอะวนตีอยู่เรื่อยๆอะ
แล้วมีคอมเมนต์ถามมาว่าแล้วพี่ภูรักจะกลับ XD ไหมครับ
แล้วแต่บอสเลยครับถ้าบอสเขาอยากให้ผมกลับนะครับผมก็ไม่กลับครับผมอยู่นี่แหละครับเดลิเวอร์
มึงจะพูดทำไมเนี่ย
ถูกมันทำหน้าทำตาดิเฮียเขากดส้นตีน
หยอกครับกลับอยู่แล้วครับไป ตามพี่ซอตลอด
ตอนแรกว่าจะไปเจอน้องมันก่อนผมกลับอุบลนี่แหละกลับบ้านอ่ะเสียดายแยกเข้าโรงพยาบาลก่อนอดเจอเลย อดเจอกับน้องมันเลย กะว่าจะได้เจอดาราดังซะหน่อย
กูดึงอยู่กูดึงอยู่กูดึงนอกตรงมึงอยู่ ที่เหลือได้ไปเลย
ดึงเฮียอะไร ดึงใครเนี่ยไม่เห็นมีใครขับมาเลยเนี่ย พูดเอาหน้าปะเนี่ย พูดเอาช็อตเหรอเนี่ย
ไปซอลำไปซอ
อีง่าอีสัตว์
ว้ายว้ายว้าย
พัฒนาสมองมึงพัฒนาหน่อยนะอีควาย
ไอ้ที่นี่มันไม่มีเฮียอะไรเลยเว้ยไปแชร์มันเลย
แล้วรูปไปยากขึ้นพอดีเลยเอาไปหนึ่งนิ้วป้อง ไปหนึ่งนิ้วป้องรีซอเคียวสวยปะ เสียงตัด
อีง่าอีสัตว์
ว้ายว้ายว้าย
พัฒนาสมองมึงพัฒนาหน่อยนะอีควาย ตรงกูเนี่ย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 
ไอ้เหี้ยดูผู้หญิงเขาตีกันโคตรมันเลยอ่ะ
ตรงกูเนี่ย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 
สวยแก๊งควยสวย แก๊งควยสวยสัตว์แก๊งควยสวยเหี้ยแก๊งควยสวยแก๊งควยสวย แก๊งควยสวยเหี้ย ไอ้แก๊งควยสวยสัตว์
ไอ้เหี้ยทนแม่งบัฟอยู่คำเดียวอะ
เสือกที่อะไรอ่ะ พูดสิ อุ้ยอีชาติหมาพ่อ
ฮะ ฮะ โหไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้วดีนะพอล ไอ้แบบสไตล์แบบเพลงไอ้ดีเลยเนี่ยไปปรึกษาพ่อ
ไอ้แก๊งควยสวย
ไอ้ชาติหมาพ่อ
เสือกที่อะไรอ่ะ พูดสิ อุ้ยอีชาติหมาพ่อ อะไรอ่ะพ่ออะไรล่ะ
เขินนั่นน่ะเขินนั่นน่ะเขินนั่นน่ะ เขินนั่นน่ะ เออไม่หลุดไม่หลุดยังไม่มีไม่เอกไม่เอกยังไม่มาดีนะเบรกทัน โอ้โห เฮียเบรกควับเลยอะ เกือบเลย
สิพูดอีกสิพ่อทำไม
เบรกดังยัก
ล่ะพูดดิ
เขินเขินนั่นน่ะ บับแก้เขิน ที่เมียกูรันจัด
อะไรเนี่ย อาบสิผมไม่ได้มาอะไร ผมไม่ได้อาบน้ำเองนั่นเอง2 วันอ่ะ ก็ผมเพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้อ่ะที่ผมเพิ่งอาบน้ำมานะ
ไอ้ย่าเนี่ย ผมบอกเลยนะที่แก๊งไหนแบบ ถ้าจี้ไอ้ย่าได้เนี่ยแม่งคือฉลาดนะเว้ยหลุดโคตรง่ายเลยย่าเกือบหลุดแล้วนะ โดนไอ้ชาติหมาไปนี่เกือบหลุดแล้วนะ ย่ามันคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่อ่ะ ถ้ามันโดนแล้วมัน feel มันขาดไงด้วยความที่เป็นผู้หญิงอะเข้าใจอยู่เว้ย
แต่เมื่อกี้ก่อนไฟผมไปอาบน้ำมา
แต่ว่างั้นว่างี้เลยเฮียตีทีหลังโฮมโปรเขาผมก็หลุดเหมือนกันดีว่า
แล้ว โอเคเนาะเข้าใจกัน ก็หอมสบู่อยู่
อะไรวะเนี่ย
ไม่เหม็นเท่าไหร่
ไหนดูละ ไอ้ท่านวิปริต
กุ้งตามสั่ง กุ้งเต้นกัน
เฮียอะไรวะ Skibidi dop dop คืออะไรวะ คืออะไรวะ
เจ้าบ่าววอเชอร์
เนี่ยไปเมื่อกี้พูดถึงไอ้ฟิวขาดเนี่ย สงสัยไปแทงตอรอมันละโดน full system อะกูดูละ
เจ้าสาวรีซอร์นะครับมาเตรียมตัวกันหน้างานแต่งด้วย
โอ้คิดถึงสมัยก่อนเลยอะคิดถึง feel ตอนเล่นอยู่เอทาวว่ะ มันเป็น feel ที่บอกไม่ถูกว่ะ
เจ้าบ่าววอเชอร์และเจ้าสาวรีซอร์นะครับมาเตรียมตัวกันหน้างานแต่งด้วย
อ๋อ
สวัสดีครับ ผมแม็กเจเค
แม่งมาอีกแล้ว
หรือแม็กอะไรก็ได้ครับที่คุณไม่อยากชอบอะแต่ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมมีเมียอยู่แล้ว
สวัสดีครับผมแจ็คกี้จันเขอาคาเสียครับ ไม่รอให้สาวเหลียวแต่ข้างเสียวให้สาวติ้วครับ
เย้เนี่ย รวมดาว FiveM เหรอ
ครับผมสายฟ้า
เฮ้ย
เธอจะวิ่งตามใครผมไม่สน
สายฟ้ามาเว้ย
เธอเดินตากฝนได้ไหมผมเป็นห่วง สวัสดีครับผมโทนี่อมเหล็กนะครับ ระหว่างแชมพูกับเราอะไรเข้าตาได้มากที่สุด
เย็ด
ครับผมแมน ถ้าเธอไม่มีใครที่จับมือเป็นพี่น้องนะครับ
ศูนย์รวมดาว FiveM ของแท้อ่ะเนี่ย
สวัสดีครับผมเฮียตีนะครับ ไม่ต้องมีรักยิ้มหรอกแค่พี่ยิ้มก็รักแล้ว
ยูม่อ สวัสดีครับชื่อซาด้าครับไม่ต้องคุยหรอกว่าอะไรแพงเพราะตอนที่แซงไม่ได้มองที่อะไรครับ
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับผมจุมจีถูกต้องนะครับ คำคมของผม พันอยากโดนถู
เต็มบบเลยว่ะ
แล้วผมอยู่วันเดียวนะครับ เขามันดูดีมีสไตล์ผมมันผู้ร้ายมีคดีครับผม
สวัสดีครับผมโรเบโตอันเดียวครับ ครับ
พี่คำคมอ่ะ
จากไปเพราะฉะนั้นไม่ได้ ตอนจะไป
สวัสดีครับกู รีซอร์อันเรียบ็อกซิ่งนะครับเขาชอบแบบไหนกูไม่รู้แต่แบบกูอ่ะเขาไม่รัก
มีให้ตลอดมีให้เห็นตลอด สะดุ้งเลย
มีเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ไปรอที่สอนอเลยคุณพุดดิ้งเสียตัวค่ะ พี่พุดดิ้งเสียตัวเหรอ ใช่ค่ะ โดนลากมาข่มขืนในซอกด้วยค่ะมีคนเอาด้วยเหรอ
อุ้ย มีคนเอาด้วยเหรอ <laughs> เออช่วงนี้เฟย์ไปไหนอ่ะ ไม่ค่อยเห็นน้องมันเลยอ่ะ แต่ต้องถามพี่แบงค์อ่ะเออไม่ค่อยเห็นเจ๊แกเลยอ่ะ เจ๊แกเที่ยวเหรอหรือว่าอะไร
น้ำชิงโดเรมอนกินแล้วเป็นโดเรมอน
โดเรมอนตอน ลูกรักมาเชียงชุนมาปลูกกันเย็นแมว
<laughs>
โอ้ยโนบิตะ เปรตเอ้ย
เหี้ยแล้วเหมือนด้วยนะ โอ้มึงรู้ว่าโดเรมอนเป็นคนใต้ดิ
น้ำชิงโดเรมอน
ไอ้เปรตโนบิตะ
โดเรมอนตอน ลูกรักมาเชียงชุนมาปลูกกันเย็นแมวแน่นอนโอ้ยโนบิตะไอ้เปรตเอ้ย
จบกันการ์ตูนในวัยเด็กกู